สวัสดีครับ อันนี้ผมถ่ายไว้ก่อนแล้วนะครับ เนี่ยเรากำลังจะใส่ดินนะครับ คือจะเริ่มต้นใหม่นะครับ คือวิธีการใส่นะครับ คือใส่ไว้นะครับ คือจะเหมือนกันทั้งหมดเลยครับสามบ่อนะครับหกบ่อนะครับทั้งหมด นะครับอันนี้ก็หลังจากผ่านไปนะครับอันนี้วันนี้เลยนะครับวันที่สามมกรานะครับ คือจะมาดูนะครับเพราะว่าผม ใส่ดินไว้แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ ก็มีบ่อนี้นะครับน้ำแห้งนะครับ น้ำยังอยู่นะครับ เนี่ยยังอยู่นะครับเพราะว่า ทั้งหกบ่อนะครับ ผมกะว่ากะว่าจะปล่อยบ่อละ สี่ตัวนะครับ เอาเอาลูกมันนะครับลูกมันโตแล้วนะครับ คือจะมาเพาะต่อนะครับเพราะว่าลูกมันกินอาหารเม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเลยเรามาดูนะครับ เลยมาอัปเดตให้ท่านดูนะครับ วิธีการเตรียมบ่อนะครับ ทั้งหมดหก หกบ่อนะครับ ผมจะเตรียมไว้เต็นเนิ่นๆนะครับเอาไปดูบ่อหนึ่งคูณสี่นะครับ ครับเหมือนเดิมนะครับเวลาหมดหมดฤดูวางไข่นะครับผมก็ต้องยกออกนะครับ เนี่ยกระสอบปุ๋ยนะครับ ผมก็เลยยกออกนะครับ นั้น เนี่ยผมจะกดดูนะครับเนี่ยยังนิ่มๆอยู่นะครับ พอมันมีถุงพลาสติกนะครับรองอยู่นะครับ นะครับ อันนี้บอชุดนี้หนึ่งคูณสี่เนี่ยอันนี้ใส่ลันดักมานะครับ นี่ครับเนี่ย เนี่ยมีจะมีเชือกฟางนะครับ อันนี้อันนี้ ใส่ลันดักมานะครับ เกือบสองปีแล้วนะครับ คือทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลูกมันก็โตแล้วนะครับ ทั้งสามบ่อนะครับที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือตรงนี้บ่อนี้หนึ่งคูณสี่นี่ ผมไปซื้อถังมานะครับ นี่ครับเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้ ท่อ พี วี ซี นะเป็นมาจากบ่อ หนึ่งคูณสี่นี่ครับที่กระสอบปุ๋ยนะครับ นี่ครับถังนะครับ ซื้อมาใบละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ต้องตัดด้วยนะตัดเพื่อจะได้วางพื้นเสมอ กับปูนนะครับอันนี้ตัดออกนะครับ อันนี้แบบธรรมดานะครับใบละยี่สิบบาทนะครับอย่างบางนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็อันนี้ อันนี้ผมเอาใบเลื่อยมาเลื่อยตรงนี้นะครับแล้วก็เอามีดมากดตรงนี้นะครับ กดเพราะว่าถังมันบางนะครับ มาผ่าแล้วก็กดเลยทำที่ช่องปลาไหลเข้าไปนะครับ นะครับประมาณนี้ทางซ้ายขวานะครับ คือแบบเดิมที่ผมเคยทำมานะครับคลิปก่อนๆนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ซื้อมาเพิ่มผมจะเตรียมไว้นะครับผมจะเตรียมไว้ ปลายปลายมกรานะครับผมจะใส่ดิน แล้วก็ไปตั้งนะครับ บ่อหนึ่งคูณสี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับรูเข้านะครับทางซ้ายขวานะครับ คือก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยท่อ พี วี ซี นะครับตั้งอยู่ตรงกลางนะแต่ผมไม่ได้ตั้งตรงกันนะครับ ไม่ได้ตรงกันแบบนี้นะครับต้องหมุนหมุนนะครับ นะครับจะออกเฉียงเฉียงหน่อยนะครับนะแบบนี้แล้วก็ใส่ดิน นะแล้วก็ใส่ดิน นะแบบเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีเศษกระเบื้องนะครับที่มันเหลือนะครับเนี่ยผมจะตัดตัดแล้วก็ทำที่ปิดนะครับ ที่ปิดวางข้างบนนะครับท่อ พี วี ซี นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เนี่ยปลายปลายมกรานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ดินนะครับ อ่าตอนนี้ต่อไปเดี๋ยวไปดูลูกปลาไหลนะครับบ่อปูนนะครับสามบ่อนะครับ นี่ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะครับผมเดินมาดูนะครับ อันนี้ผมเติมน้ำนะครับ นะเปิดน้ำนะครับเติมน้ำเข้าไปนะครับ น้ำมาจากสระนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เหตุผลที่ผมเปิดเพราะอะไรเพราะว่าผมจะตอนเย็นเดี๋ยวผมจะเตรียมให้อาหารนะครับ นะดูลักษณะน้ำนะครับ ดูข้างในนะครับ คือดูน้ำก็น้ำก็ใสนะครับแต่มันจะมีคราบเขียวๆนะครับ นะเนี่ยน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ เนี่ยมันจะท่วม ถังนะครับที่ให้อาหารนะครับ ผมจะเปิดเติมไว้นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแช่ไว้สักพักนะครับ เนี่ยครับเนี่ยบ่อนี้ครับบ่อกลาง นะครับเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่จะที่จะเอาไปเพาะนะครับบ่อละสี่ตัวนะครับอันนี้โตแล้วนะครับ เนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ลูกมันนะครับ นี่เห็นหัวโผล่มานะครับมันจะรอกินอาหารนะครับกินอาหารเม็ด นี่ครับ มันไม่กลัวคนแล้วนะครับ ดูลักษณะน้ำหรืออะไรครับผมก็ไม่ทำอะไรนะครับมีใช้วิธีแค่เปิดน้ำแล้วก็เติมน้ำใหม่นะครับ คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ ผมจะเอาไปเพาะนะครับหกบ่อนะครับวงบ่อปูนนะครับ ถ้าถ้าเอามือไปแย่มันจะกัดมือนะครับมันนึกว่าแต่อาหารนะครับ นะครับอ่ะดูบ่อต่อไปนะครับบ่อนี้ก็บ่อที่สามเนี่ยก็ยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้มีการกลัวคนอยู่มีการตกใจนะครับ หายไปนะครับ มันจะมีบางตัวนะครับโผล่มานิดหนึ่งนะครับนะครับ คือดูลักษณะน้ำดูอะไรก็ได้ผลนะครับ น้ำมันจะออกเขียวๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ บ่อแรกเดือนอ้าวทีนี้ผมก็ปิดนะครับ คือเปิดน้ำได้ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ปิด ผมจะทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวช่วงตอนเย็น ห้าโมงนะครับเดี๋ยวผมจะผสมอาหารนะครับ ตอนเย็นนะอันนี้ผมจะเตรียมให้อาหารนะครับอันนี้ก็เลยผมก็เลยต้องมาเปิดในห้าโมงเย็นแล้วนะครับ มันจะต้องมาเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำให้มันได้ระดับเดิมนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากปกติผมจะให้ช่วงกลางคืนนะครับ มาเลยเลยวันนี้เลยผมต้องการให้ท่านมองเห็นด้วยนะครับ ได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ นะวิธีการของผมที่ให้อาหารนะครับ นะครับเนี่ยวิธีเติมน้ำแล้วก็ผสมวิตามินซีนะครับละลายเข้ากันนะครับอันนี้อาหารกบนะครับ สามบ่อนะครับบ่อละสอง สองกรัมนะครับ เนี่ยมีบ่อหนึ่งกรัมเดียวนะครับ วิตามินซีนี่ก็ผมก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับ สองสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ให้เพราะอะไรมันมันเวลากินอาหารมันจะกัดกันนะครับมันจะมีบางตัวมันมีแผลมีอะไรนะครับ เลยเลยเลยผสมนะครับ เพื่อจะได้ให้ปลาไหลแข็งแรงแล้วก็ป้องกันติดเชื้อด้วยนะครับ เดี๋ยววิตามินซีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับวิตามินซีนะครับวิตามินซีเคลือบนะครับใช้ได้ได้ทั้งอาหารกบปลากุ้งนะครับ นะครับ นะได้หมดนะครับผสมกับอาหารเม็ดนะนะสองละสามสิบกว่าบาทนะครับ นะวิตามินซีเคลือบนะครับ ซึ่งปกติผมจะให้แบบ เพียวๆไปเลยนะครับอันนี้เลยผมผสมนะครับเพราะว่ามันเห็นบางตัวนะมีแผลนะครับเลยมันกัดกันนะครับเลยต้องผสมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปไปไปให้เลยนะครับ นะครับมาถึงแล้วนะครับแล้วก็มาดูสภาพเนี่ยครับแหน้ำระดับระดับเดิมนะครับ ที่ตั้งไว้นะครับ เนี่ยอยู่เท่าเดิมนะครับ อ่ะให้เลยนะครับ ช่วงกลางคืนนะถ้าเกิดว่าผมมาให้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่ากลางคืนเจอแสงเบ็ดแสงอะไรนะครับ พอดีเลยผมช่วงนี้ผมเลยอยากให้ท่านเห็นเห็นด้วยนะครับ ได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ นะครับอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ให้ให้มันกินก่อนนะครับเดี๋ยวปลายปลายมกรานะครับเดี๋ยวผมจะจับไปปล่อยนะครับบ่อละสี่ตัวนะครับวงบ่อปูนนะครับ หกบ่อนะครับ อันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าโตแล้วนะครับอันนี้ลูกมันนะครับ อ่ะในบ่อต่อไปนะครับ ในบ่อนี้กินน้อยหน่อยนะครับ กำเดียวนะครับ แต่ผมเลยผมเลยเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นมากินเป็นบางตัวนะครับ ส่วนบ่อกลางตัวนี้ก็อันนี้ อันนี้อันนี้ มันกินเยอะหน่อยผมเลยเพิ่มนะครับ เทไปเลยนะครับ พอมันโตแล้วนะบ่อบ่อนี้นะครับบ่อกลางนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือถ้ากินแล้วถ้าช่วงกลางคืนเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับถ้าอาหารเหลือ ต้องตักออกนะครับ ต้องตักออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะเสียนะครับ ตอนนี้น้ำยังใสอยู่นะครับ แต่แต่ยังว่านะครับมันเป็นบางวันนะครับบางวันก็กินหมดนะครับ ถ้าบางวันก็เหลือก็ตักออกแล้วก็วันต่อไปก็ลดลงนะครับ ลดลงนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับย้อนหลังนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ